เมื่อความเหงาได้จับหัวใจ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Club Hi Friend ของเรานะครับ กับการติดตามคู่แม่ลูกที่น่ารักมากๆ Kenta K-OTIC กับคุณแม่ของเขานะครับ เริ่มมาจากการทำเล็บพาคุณแม่ไปทานอาหารนะครับ แล้วก็รวมถึงการทำการ์ดต่างๆ มาจบที่เมื่อวานนี้การทำชูครีมนั่นเอง ซึ่งตลอดเทปของเรานะครับ น้องๆ คนไหนเนี่ยอาจจะได้ยินนะครับ Kenta กับคุณแม่เนี่ยคุยกันเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยก็อย่าลืมเอาไปฝึกด้วยแล้วกันนะครับผม แต่ว่าครับวันนี้ครับชูครีมที่เขาทำกันนะครับ หน้าตาจะออกมาเป็นยังไงติดตามให้ดีนะครับกับ Club Hi Friend ของเราวันนี้นั่นเอง ของรางวัลของเราประจำสัปดาห์นี้นะครับนั่นก็คือโปสการ์ดของ 5 หนุ่ม K-OTIC พร้อมลายเซ็นนะครับสำหรับคนที่ส่งมาบอกไปแล้วก็ Club Hi Friend ครับว่าอยากจะให้เราเนี่ยไปติดตามการทำงานของศิลปินคนไหนนะครับ 4747777 ส่งมาได้เลยรวมถึงนะครับ Twitter ครับ www.twitter.com/pppipe แล้วก็ Club Hi Friend ด้วยนะครับรวมถึงแฟนเพจใน Facebook นะครับคลิกไลค์มาให้หมดเลยนะครับส่งได้ทุกช่องทางของรางวัลชิ้นนี้จะเป็นของผู้โชคดีที่ส่งเข้ามาบอกแล้วโดนใจเรามากที่สุดนั่นเองที่สำคัญนะครับเราจะไปติดตามการทำงานศิลปินในดวงใจของคุณด้วยนะครับเอาละเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกับ Kenta K-OTIC กับคุณแม่ของเขาด้วยแต่ว่าตอนนี้ไปชม MV นะฮะแล้วอย่าลืมไปโหลดนะครับในซุ้มเหมาดอกจัน339โหลดเพลง RS ยกค่ายไม่อั้นจะเพลงฮิตเพลงโปรดนะครับก็โหลดได้ไม่อั้นเลยเดือนละ29 บาทเท่านั้นเองกดได้เลยครับดอกจัน339เดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
ก็แค่เพียงเธอน่ะแอบสงสัย ก็ถือว่าเธอใส่ใจฉันแล้วจะอะไรที่ฉันทำมาเธอก็
เมื่อวานนะครับเราค้างกันไว้กับที่ภาพของ Kenta เขาเข้ามาขอทำชูครีมให้คุณแม่ วันนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่า Kenta เนี่ยเขาจะทำชูครีมออกมาเป็นยังไง
อ๋อมีมะม่วงด้วยเหรอครับ
แต่ดูไม่น่ายากนะครับเนี่ย
ลองชิมได้ไหม
Kenta ทำได้สบายอยู่แล้ว
มะม่วงครับ
แอบชิมก่อนแล้ว ก็รสมะม่วงครับ อร่อยดีอร่อยดี
แล้วก็สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ชาเขียว
ครับผม ครับ
อันนี้ข้ามไปเลยช็อกโกแลต <laughs> วานิลา
วานิลาครับ
<laughs> ครับ
ก็
แล้วเดี๋ยวมาเริ่มกัน
ครับ แล้วก็จะมีแป้งสองอย่างนะครับก็แป้งสองอย่างก็จะใช้
ครับ
แป้งช็อกนี่ก็จะเป็น นะครับรสช็อกกับสตรอเบอรี่ครับ แล้วก็ จะมีสามรส
อืม
ครับ วิธีการบีบ
ครับ
ครับผม
เชื่อไว้ใช่ไหม
ครับผม
เราร้อนๆอยู่เลย
ครับผมจับ
จับยังไงโอ๊ย
นะครับ ระวัง
<laughs>
แล้วก็กด
อ๋อกดไปเลยเหรอ
ครับผม อ่า
อ๋อตอนนี้ก็มีรูแล้ว
ใช่ครับ
อ่ะ <laughs> ร้อน
ร้อน นี่ก็คือวิธีบีบของเรานี่เป็นแป้งช็อกบีบถนัดใช่ไหมครับ
ครับวางไว้เลยเหรอ
วางไว้ก่อนครับตัวนี้บีบ ไหนบีบ ถนัดบีบข้างไหนครับ
ขนาดบีบข้างนี้เหรอ
ครับ ก็ใส่ ครับผมก็ใส่ไป บีบ
บีบเลยเหรอครับ
ครับผม บีบ บีบ
ล้นละ
ครับผม
โอเคอันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ยังไม่เสร็จแล้วครับ
อ๋อ
ก็จะมีแตกต่างนิดนึงก็จะเป็น
ก็สนุกดี
ชาเขียว
นี่ก็ ต้องวางไว้ใช่ไหม
ครับผม ชาเขียวก็กด
แล้วเวลาเอาออกเอาออกไง
อันนี้มันอาจจะใหญ่หน่อย
โอเค
ครับ โอเคครับ
โอเคแล้วเหรอ
ครับ
ตอนนี้ครับดู Kenta เนี่ยเริ่มจะสนุกกับการทำชูครีมแล้วนะครับเนี่ย
นะ
ก็
อุ้ย
ขั้นตอนต่อไป
ครับ
เราก็จะมีไอซิ่งครับ ไอซิ่งแล้วก็ชาเขียว
ไอเส้นชาเขียว
ครับผม ก็จะโรยหน้า ครับ
อ๋อ
ครับผมแล้วก็มีชาเขียว
ครับต้องใส่ด้วยเหรอชาเขียวด้วยเหรอ
ก็โรย ใช่ครับก็นี่คือชา
ใส่รวมกันเนาะ
เขียวอย่างเดียวครับ
โอเค
ครับขั้นตอนเราก็จะมีแค่นี้แล้วก็
อันนี้คือเรียบร้อย
คือเรียบร้อยครับแล้วก็ถ้าเกิดลูกค้ากลับบ้านก็มีซองใส่ถุงก็ใส่จานครับ
เรียบร้อย
ครีมใส่จาน ชาเขียว
ช็อกโกแลตใส่ชาเขียวด้วยเหรอพี่ปกติ
ไม่ได้ใส่
ไม่ใช่ป่ะ
ก็ใส่ชาเขียวลงมาครับ
มาแล้วจ้า ใครอยากจะได้โปสการ์ดพร้อมลายเซ็นของ 5 หนุ่ม K-OTIC รีบร่วมสนุกกับประเด็นของรายการของเราเลยนะครับ เรามีมาแจกทั้งหมด 5 รางวัลด้วยกัน ช้าอดหมดสิทธิ์ลุ้นนะจ๊ะ
ชาเขียว
ช็อกโกแลตใส่ชาเขียวด้วยเหรอพี่ปกติ
ไม่ได้ใส่
ไม่ใช่ป่ะ
ก็ใส่ชาเขียวลงมาครับ
อันนี้เอาไว้ทำอะไรเอ่ยซอง
ใส่ชาเขียวครับ
ใส่ชาเขียว
แล้วก็นี่ก็ใส่
อ๋อเป็นรสเหรอครับ
ช็อก อันนี้
อ๋อ
ครับวานิลา ก็ใส่ซองกลับบ้าน ครับนี่เป็นช็อก
チョコレート
ครับ
書いてる。多分これはお茶ね。お茶。
ก็คือ
อันนี้คือ อ๋อใส่เข้าไป
ถ้าเกิดรส ช็อกโกแลตแล้วก็
อันนี้คือใส่
คือมันก็จะมี5รสอ่ะก็คือหมดทุกรสเลยครับผม
เข้าใจแล้ว
อันนี้คือเป็นชาเขียว วานิลาช็อกก็คือ standard ของร้านก็จะมี3รสนะครับ
เจาะรูแล้วครับดู
ครับ ก็จะมี นี่ช็อก
อันนี้เป็น
นี่ออกมาเป็นวานิลาครับ
นี่ละ
ครับ
ลองไว้เนี่ยอยากทำสตรอเบอรี่เดี๋ยว
ได้ แบบนี้
จอช出来上がり
ใช่โอเคค่ะ
ครับเสร็จแล้วครับชูครีม
ก็จะเป็น
สตรอเบอรี่ ต้องใส่อันนี้ด้วย
โอ้โหท่าทางตอนนี้เนี่ยเริ่มจะชำนาญแล้วล่ะครับ
เสร็จเรียบร้อยครับชูครีมของ Kenta เดี๋ยว เป็นไงบ้างครับน่ากินไหมครับ อันนี้เป็นรสสตรอเบอรี่นะできたこれサプライズだよ
ฝีมือลูกเหรอเนี่ย
サプライズมาม่าฝีมือ Kenta ครับ
น่ากินจัง
ชูครีม อัน
เขาใช้ช้อน
ครับนี่ก็ชูครีมฝีมือ Kenta นะครับก็เดี๋ยวให้มาม่าลองชิมดูนะว่ารสชาติจะออกมาดีหรือเปล่า อาจจะอร่อยกว่าที่ร้านนะครับ อันนี้ไส้วานิลาอันนี้ช็อกโกแลตอันนี้ไส้สตรอเบอรี่
ช็อกโกแลต ไส้สตรอเบอรี่ มันบางนะ
<laughs> できる
切るだけでしょ
切るだけ
ชิ้นใหญ่
ど
ๆอืม กิน
う？うん。
もっと小さい口で。
<laughs>
うん。
ไม่ โออิชิโดอร่อยไหมครับ
อร่อย รสไม่ค่อยรสหวานนุ่มดีไม่ค่อย
หวานเกินไป
หวานเกินไปพอดีพอดี
อืม
อืมอร่อย小さい口で。
<laughs> ไม่ โออิชิโดอร่อยไหมครับ
ปกติ Kenta เนี่ยเคยทำขนมให้คุณแม่ทานบ้างไหมครับ
ทำขนมเอง Kenta ไม่เคยทำขนมเองนะครับก็ จะเป็น ข้าวซะมากกว่าเวลาทำอะไรให้หม่าม้าเนาะเวลาหิวก็
อืม
ทำข้าวไข่เจียวมาม่า
ทำ
<laughs> อะไรที่ง่ายๆครับที่ผมทำเองได้ก็จะทำให้หม่าม้าครับแต่ขนมหวาน ไม่เคยเรียนวิธีทำมาก่อนก็เลยไม่รู้ไม่มีไอเดียวิธีทำเลยครับผม
และการเข้าครัวครับบ่อยไหมครับ
ก็ บางครั้งค่ะ บางครั้ง
บางครั้งนานๆที
นานๆที
<laughs> นานๆทีก็ถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่ Kenta ก็ช่วยมาม่าทำเลยนะ
ค่ะ เพราะส่วนมากจะใช้เวลาไปเรียนกับ ทำงานนักร้องก็ไม่ค่อยมีเวลาแล้ว ก็จะใช้วิธีแบบ เออพอนึกอยากจะสนุกขึ้นมาก็ ลูกมาทำด้วยกันนะลองหัดดูเดี๋ยววันหลังลูกจะได้ทำเป็น เกิดจะกลับไปญี่ปุ่นจะได้ทำเองได้
เฮ้ย พูดถึงไปญี่ปุ่นนี่หมายความว่ายังไงครับเนี่ย หรือว่า Kenta ของเราจะย้ายไปอยู่ญี่ปุ่นครับ เห็น Kenta นะครับเข้าครัวไปแบบนี้นะครับไปทำเซอร์ไพรส์ให้คุณแม่น้องๆนะครับก็อย่าลืมนะครับทำอาหารก็ได้นะครับหรือว่าจะชวนคุณแม่เข้ามาทำอาหารด้วยกันก็ได้รับรองว่าอาหารที่ออกมาเนี่ยต้องอร่อยที่สุดนะครับเพราะว่าพี่ไผ่เชื่อว่าครับอาหารที่อร่อยที่สุดเนี่ยต้องมาจากฝีมือแม่เราแน่นอน ตั้งแต่เกิดมานี่ไม่มีใครเกินแน่ๆนะครับนี่คือหนึ่งอย่างสำหรับการสานสัมพันธ์ระหว่างครอบครัว แล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยใกล้ชิดกันมากขึ้นนั่นเอง ClubHiFriend ของเราเนี่ยอยากจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะฮะที่ทำให้น้องๆเนี่ยมีความสนิทสนมนะครับแล้วก็มีการพูดคุยกันมากขึ้นระหว่างน้องๆกับพ่อแม่ด้วยนะครับเอาเป็นว่าพรุ่งนี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่กับ Club Hi Friend ที่นี่เวลาเดิมจันทร์ถึงศุกร์นะครับ8โมงเช้าแล้วก็1ทุ่มส่วนเสาร์อาทิตย์นะครับ10โมงเช้าแล้วก็3ทุ่มเป็นต้นไปนะครับขอบคุณสถานที่สวยๆของเราด้วยนะครับ The Circle ราชพฤกษ์นะครับร้าน Bake a Wish แล้วก็ซุ้มเหมาดอกจัน339โหลดเพลง RS ยกค่ายไม่อั้นนะครับจะเพลงฮิตเพลงโปรดก็โหลดได้ไม่อั้นแค่เดือนละ29 บาทเท่านั้น MV เพลงเต็มเพลงรอสายกดเลยครับดอกจัน339วันนี้ไปก่อนพรุ่งนี้กลับมาเจอกันครับสวัสดีครับ